มาจอบเบิ่งไก่อีกแล้วเด้อพี่น้อง เบิ่งกันเด้อออกจากลูกแล้ว คือบ่ได้ยินเสียงลูกเจ้ามื้อนี้อุ้ยอย่ามาตอดข่อยเด้อ
ฟักอยู่บ่
ยังบ่เห็นอยู่
เออ
ฝากอยู่หัก ก็ฝากอยู่ดอกว่าหักจักจังได ไก่น้อยก็บ่ได้ยินเสียงแล้ว
นั้นฟักมา
ไก่น้อยก็บ่ได้เอ้ย เอ้ย ไก่น้อย เสียงไก่น้อยอยู่ไสวะ
ยังบ่ตายเนาะ
เจี๊ยกเจี๊ยกอยู่ไสวะ
ได้ไผหน่วย
จะได้ยินเจกกินกินได้ไหมแม่ว่าแม่มันอันนั้นเราบอกโอ้ยังแต่ ตายแล้วอยู่อันนี้ อยู่ไสลูกตัวอยู่ไสนะ อ๋อ คือว่าได้ยินเสียงจิกจิกจักจัก เฮ้ย อุ้ย กึ่งแล้วกึ่งซะแล้วกึ่งซะแล้ว อยู่ไสลูกตัว ตัวนี้ฟักอยู่ตัวนี้